เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณครูท่านหนึ่ง คุณครูท่านนี้ท่านชื่อว่าครูน้อยครับ หลังจากนี้ครับผมจะขออนุญาตเรียกว่าคุณน้อยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้อธิบายได้อย่างเรียบง่าย จะได้ไม่ต้องพูดคำควบกล้ำหลายๆคำนะครับ มันจะอาจจะทำให้เสียงแทรกเข้ามาในไมค์เยอะนิดนึง เรื่องนี้ครับคุณผู้ฟังมันเกิดขึ้นกับครูน้อยในตอนที่ครูน้อยท่านสอบบรรจุได้ ในตำแหน่งข้าราชการครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสีคิ้ว สีคิ้วนครราชสีมานะครับเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นมานานเป็นสิบปีแล้วครับ และเวลาปัจจุบันนี้ครับคุณน้อยเองเขาก็ยังเป็นรองผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคกลางนะครับ เรียกได้ว่าเป็นครูมาทั้งชีวิตเลย ในตอนนั้นครับจำได้ดีครับสมัยก่อนเนี่ยโรงเรียนตามต่างจังหวัดเนี่ยมันจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทั้งเรื่องของอาหารการกินครับ ทั้งเรื่องการเดินทาง รวมถึงเรื่องของห้องเช่าห้องพักครูต่างจังหวัดที่สอบบรรจุได้ในสมัยก่อนครับ ส่วนมากแล้วท่านจะอยู่ที่บ้านพักครูกัน โรงเรียนตามต่างจังหวัดครับ นอกจากพวกอาคารเรียนพวกนี้แล้วครับ ถ้าหากว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนชุมชนมากนักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีบ้านพักครูครับคุณผู้ฟัง สมัยนี้น่าจะยังพอหลงเหลือให้เห็นได้อยู่บ้างนะครับ แต่คงจะไม่ได้ใช้งานจริงแล้วครับ อาจจะมีบ้างครับที่ใช้งานจริง แต่ก็คงจะไม่เยอะครับและผมอยากให้ลืมภาพบ้านพักครูในสมัยปัจจุบันที่มันดูโทรมๆออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราใช้งานกันจริงๆ สมัยนี้ถ้าเกิดเห็นครับมันอาจจะดูรกร้างไปครับ แต่บ้านพักครูสมัยก่อนเนี่ยถึงจะเก่า แต่มันก็ไม่ได้ร้างขนาดปัจจุบัน ถ้าทำความสะอาดก็ยังพออยู่ได้อยู่นะครับ เรื่องในตอนนั้นครับคุณผู้ฟัง เนื่องจากคุณน้อยเป็นเด็กต่างจังหวัดที่สอบบรรจุครูได้มาอยู่ต่างจังหวัดอีกทีครับ เรียกได้ว่าต่างจังหวัดซ้อนต่างจังหวัดเลยการอาศัยอยู่ในบ้านพักครูครับ คุณน้อยเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายอยู่แล้ว บ้านพักครูที่ได้อยู่ครับ คุณน้อยจะอยู่เป็นบ้านหลังสุดท้ายของโครงการเลยก็ว่าได้ เรียกว่าโครงการมันก็คงไม่ได้ถูกมากนักนะครับ คือบ้านพักครูเนี่ยเขาก็จะอยู่รวมกันใช่ไหมครับ ส่วนมากก็จะอยู่ท้ายโรงเรียนหรือไม่ก็ข้างโรงเรียน และในบ้านพักครูเนี่ยก็จะมีหลายหลัง และหลังที่คุณน้อยอยู่ครับจะเป็นหลังสุดท้ายก็คือสุดขอบกำแพงเลยซึ่งบ้านพักครูของครูท่านอื่นๆเนี่ยเขาก็จะอยู่หลังหน้าๆกันนะครับ ส่วนหลังที่อยู่ตรงกลางครับ ก็เคยเข้าไปสำรวจก่อนที่จะเลือกอยู่แล้ว บางหลังเนี่ยไฟก็เสีย บางหลังน้ำก็ใช้งานไม่ได้ และบางหลังครับหนักหน่อยก็คือหลังคารั่ว เหลือแค่หลังสุดท้ายนี้แหละครับที่อยู่ท้ายสุดเลย ที่พอจะอยู่ได้ คุณน้อยเองก็เลยจำใจที่จะต้องอยู่บ้านพักครูหลังนี้ครับ โดยที่ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว โดยรวมครับคุณผู้ฟังลักษณะของบ้านพักครูหลังนี้เนี่ยผมอยากให้ค่อยๆคิดภาพตามนะครับ แล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังคิดภาพบ้านจินตนาการเมื่อประมาณหลายสิบปีแล้ว รูปทรงมันก็คือรูปทรงบ้านไม้ไทยโบราณนั่นแหละครับ เป็นบ้านไม้ที่ยกบ้านสูง แล้วก็มีใต้ถุนบ้าน เหมือนบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดที่เขาเอาไว้หนีน้ำกันนั่นแหละครับ หน้าบ้านครับก็จะมีตุ่มเล็กๆไว้สำหรับล้างเท้า แล้วก็มีสระน้ำล้างเท้าอยู่หน้าบ้าน ส่วนใต้ถุนบ้านครับก็จะเป็นพื้นดินโล่งๆ และที่ข้างผนังกำแพงของเขตบ้านพักครูก็จะมีโอ่งเก็บน้ำใบใหญ่ๆ มีหลายสิบโอ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นโอ่งแบบโบราณ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยเห็นไหม ดูรูปหน้าปกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหารูปที่มันใกล้เคียงให้ สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นใช้กันแล้วนะครับ จะเห็นเฉพาะตามต่างจังหวัด หรือไม่ก็บ้านยุคสมัยเก่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขารองน้ำหน้าฝนเอาไว้ใช้ ลักษณะของโอ่งมันจะเป็นโอ่งใบใหญ่ๆเลยครับ ที่คนสามารถหลบลงไปในโอ่งได้หรือเข้าไปในโอ่งได้เลย ปกติแล้วครับโอ่งแบบนี้ในสมัยโบราณครับคุณผู้ฟัง เขาจะใช้สำหรับรองน้ำฝนนั่นเองครับ หน้าฝนก็จะรองให้เต็มตุ่มและหน้าแล้งเนี่ยถ้าน้ำในพื้นที่ไม่ไหล ก็จะใช้น้ำในโอ่งเนี่ยแหละครับ ใช้ในการอุปโภคบริโภคให้ผ่านฤดูนั้นไป บ้านพักครูหลังนี้ครับ จากชั้นล่างที่ผมอธิบายให้ฟัง หากเดินขึ้นมาก็จะเจอส่วนของโถงบ้าน และด้านขวาก็จะเป็นห้องนอนเพียงห้องเดียว และเนื่องจากเป็นบ้านพักครูครับคุณผู้ฟัง และยิ่งเป็นบ้านพักครูสมัยก่อนเนี่ย ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมครับ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่สองจุดด้วยกัน จุดแรกเลยครับ ก็คือด้านหลังของบ้านพักครูที่คุณน้อยอยู่ ซึ่งตรงจุดนี้ครับ ก็จะมีเพียงแค่คุณน้อยคนเดียวนะครับที่ใช้ เพราะว่าคุณครูท่านอื่นท่านไปใช้ห้องน้ำด้านหน้ากันหมด ดูไปดูมาบ้านพักครูที่คุณน้อยอยู่เนี่ยก็เหมือนกับคนละโครงการกันเลยนะครับ เพราะว่าคุณครูท่านอื่นท่านอยู่โซนด้านหน้ากันหมด มีแต่คุณน้อยคนเดียวครับที่อยู่ด้านหลังและอยู่คนเดียวด้วย หลังจากที่คุณน้อยย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสองสัปดาห์ครับ เรื่องแปลกๆของบ้านพักครูหลังนี้เนี่ยก็เกิดขึ้น ตอนนั้นจำได้ดีครับว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ฝนตกแทบทุกวันเลยด้วย กลางดึกของคืนนึงครับ หลังจากที่ฝนตกจนหยุดแล้ว ในขณะที่คุณน้อยกำลังเตรียมแผนการเรียนการสอนให้นักเรียนในวันพรุ่งนี้อยู่ คุณน้อยก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเหมือนกับอะไรกระทบเหล็กหรือว่าสังกะสีสักอย่างครับ และมันก็ไม่ได้ดังทีเดียวด้วยนะครับ คือมันดังเหมือนคนทุบรัวๆครับ หรือไม่ก็คนเคาะรัวๆ เหมือนคนที่ใช้กำปั้นเคาะสังกะสีหรือว่าเคาะเหล็กรัวๆนั่นแหละครับ แล้วพอคุณน้อยชะโงกหัวลงไปดูที่หน้าต่าง เสียงมันก็หยุด และสักพักใหญ่ๆ เสียงมันก็ดังขึ้นมาอีก วันนั้นเนี่ยเสียงดังอยู่หลายรอบมากครับ จนคุณน้อยเดินลงบ้านไปดูทางที่มาของเสียง แต่ก็หาต้นตอของเสียงไม่เจอนะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันดังมาจากตรงจุดที่เขาวางโอ่งใหญ่ๆที่ข้างกำแพงนั่นแหละครับ ซึ่งแต่ละโอ่งที่คุณน้อยสุ่มเปิดดูเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่เต็มหมดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นครับ น้ำในโอ่งเนี่ยก็ไม่มีใครเขาใช้ด้วย เพราะว่าที่บ้านพักครูมีท่อน้ำบาดาล อีกทั้งตอนนั้นยังเป็นหน้าฝนอยู่ด้วยครับ คุณน้อยก็เลยคิดได้แค่ว่าน่าจะเป็นพวกกบ หรือไม่ก็พวกเขียดที่มันกระโดดโหม่งเหล็กหรือว่าโหม่งสังกะสีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ถึงทำให้เกิดเสียงดังขึ้น หลังจากที่คุณน้อยเขาสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาสักพักหนึ่งครับคุณน้อยก็มีเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทคนนี้เป็นคุณครูเหมือนกันครับแล้วก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันด้วยแค่สอนคนละวิชากันแล้วก็คุมนักเรียนคนละห้องกันครับครูท่านนี้เนี่ยท่านชื่อว่าครูดาวเพื่อนของคุณน้อยคนนี้ครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันแต่ก็ไม่ได้อยู่บ้านพักครูนะครับเพราะว่าที่บ้านของคุณดาวเนี่ยค่อนข้างจะมีฐานะ คุณดาวเป็นลูกเจ้าของโรงสีทั้งสวยทั้งรวยแล้วก็เรียนเก่งมากๆในค่ำของคืนวันหนึ่งครับคุณน้อยกับเพื่อนคนนี้เนี่ยก็เอางานจากที่โรงเรียนมานั่งตรวจกันที่บ้านพักครูบ้านหลังเดียวกับที่คุณน้อยอยู่นั่นแหละครับรวมถึงเอาข้อสอบมาผลัดกันดูด้วยนะครับเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงที่ใกล้จะสอบปลายภาคแล้วคุณน้อยกับเพื่อนก็เลยมาช่วยกันตรวจงานแล้วก็ออกข้อสอบให้นักเรียนเตรียมสอบตอนนั้นเนี่ยน่าจะช่วงหัวค่ำแล้วด้วยครับหลังจากที่เคลียร์งานกันเสร็จเพื่อนคนนี้ก็ลากลับบ้านและด้วยความสนิทสนมกันครับคุณน้อยก็เลยไม่ได้เดินลงไปส่งที่ชั้นล่างของบ้านปล่อยให้คุณดาวเดินลงไปที่ใต้ถุนแล้วก็ขับรถกลับบ้านเองคือคุณดาวเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับคุณผู้ฟังในตอนที่คุณน้อยได้ยินเสียงสตาร์ทรถของคุณดาวแต่ว่านอกจากเสียงสตาร์ทรถแล้วครับคุณน้อยก็ได้ยินเสียงกรี๊ดและก็เสียงร้องตะโกนด้วยความตกใจของคุณดาวพอคุณน้อยได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบลุกขึ้นแล้วก็เดินออกไปที่หน้าประตูกะว่าจะลงไปดูเพื่อนว่าเขากรี๊ดทำไมแต่พอเดินไปถึงหน้าประตูและยังไม่ทันจะเดินลงบันไดเลยครับคุณน้อยก็เห็นเพื่อนบิดมอเตอร์ไซค์พุ่งออกจากใต้ถุนบ้านไปแล้วเหมือนกับเพื่อนตกใจอะไรสักอย่างก็เลยรีบบิดมอเตอร์ไซค์กลับเลยในตอนนั้นคุณน้อยเองก็งงๆนะครับชะโงกหัวลงไปดูที่ใต้ถุนก็ไม่เจออะไรนี่นาแปลกดีเหมือนกันจะถามเพื่อนเพื่อนก็กลับไปแล้วด้วยทิ้งปริศนาให้คุณน้อยนอนคิดทั้งคืนเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับคุณดาวก็ไม่มาสอนนะครับคุณผู้ฟังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเพราะว่าคุณดาวเนี่ยไม่ได้ลาล่วงหน้าในตอนเย็นหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วด้วยความเป็นห่วงครับคุณน้อยเองจึงนั่งรถโดยสารประจำทางไปหาเพื่อนคนนี้ที่บ้านปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เขาป่วยครับคุณผู้ฟังไข้ขึ้นแล้วก็ตัวร้อนจี๋เลยเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งๆที่เมื่อวานนี้เนี่ยยังดีๆอยู่เลยแท้ๆหรือจะเป็นเพราะว่าขับรถลุยน้ำค้างกลับบ้านเมื่อวาน ในตอนที่เยี่ยมเพื่อนครับคุณน้อยก็ถามเพื่อนไปนะครับว่าเมื่อวานตอนกลับเนี่ยเห็นร้องตะโกนเสียงดังแล้วก็รีบบิดมอเตอร์ไซค์กลับไปเลยจะถามว่าเป็นอะไรก็ไม่ทันแล้วพอถามไปแบบนั้นครับคุณดาวเองในตอนนั้นเขาก็ผะอืดผะอมแล้วก็ไม่อยากจะพูดคุณดาวเขาบอกว่าไม่อยากจะพูดเพราะว่ากลัวคุณน้อยจะกลัวแต่ในที่สุดครับคุณดาวเขาก็ยอมบอกนะครับว่าในตอนที่เขากำลังจะขับรถออกจากบ้านพักครูเนี่ยตาของเขาก็เหลือบไปมองกระจกของรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองภาพสะท้อนของกระจกเงาที่เพื่อนคนนี้เขาเห็นก็คือที่โอ่งเก็บน้ำข้างบ้านพักครูครับมีผู้หญิงผมยาวกำลังนั่งอยู่บนฝาโอ่ง คุณดาวเขาเห็นแบบนั้นก็เลยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกก็เลยรีบบิดรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักครูไปเลย และเพื่อนก็ยังบอกอีกนะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆเพราะว่าผู้หญิงคนที่เห็นตัวเขาขาวซีดคือขาวแบบผิดมนุษย์มนาเลยมองตาเปล่าก็รู้ว่าไม่ใช่คนอย่างแน่นอนพอคุณน้อยได้ยินแบบนั้นแล้วครับก็เริ่มกลัวขึ้นมาในทันทีแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านเลยด้วยแต่ก็ต้องจำใจกลับครับเด็กบ้านนอกอย่างคุณน้อยตัวเลือกไม่ได้มากมายนักในตอนนั้นแล้วก็จำได้ดีครับวันนั้นเนี่ยพอกลับถึงบ้านพักครูก็รีบไหว้พระสวดมนต์ใหญ่เลยและเสียงที่คุณน้อยได้ยินที่มันเป็นเสียงเหมือนกับคนเคาะสังกะสีเนี่ยมันก็ดังขึ้นมาเป็นพักๆมันดังขึ้นมาเป็นช่วงๆเป็นจังหวะในขณะที่คุณน้อยเขาสวดมนต์นั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้ครับไม่กล้าชะโงกหัวลงไปดูกลัวว่าตัวเองจะเจอแบบเดียวกันกับที่เพื่อนเจอ หลังจากนั้นครับเวลามันน่าจะผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเด็กๆที่โรงเรียนก็สอบกันเสร็จหมดแล้วด้วยคุณน้อยเองก็เตรียมจะกลับบ้านเหมือนกันครับเพราะว่าในช่วงปิดเทอมใหญ่มันจะมีเวลาว่างหลายวันครับคุณน้อยเองก็ถือโอกาสนี้แหละครับอยากจะกลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวบ้างถือว่าเป็นวันหยุดยาว และในคืนนั้นครับก็คือคืนสุดท้ายก่อนที่คุณน้อยจะหยุดยาวแล้วก็กลับบ้านเกิดกลางดึกของคืนนั้นคุณน้อยเดินลงมาเข้าห้องน้ำที่ด้านล่างครับและในระหว่างที่กำลังก้าวขาขึ้นบันไดเพื่อที่จะกลับห้องมุมที่คุณน้อยยืนอยู่มันสามารถมองเห็นจุดวางโอ่งเก็บน้ำของบ้านพักครูได้ คือในช่วงระหว่างบันไดครับมันจะเป็นช่องโล่งๆเนื่องจากมันเป็นบ้านไม้สมัยเก่าขั้นบันไดมันจะมีแต่ลูกนอนครับคุณผู้ฟังไม่มีลูกตั้งลูกนอนก็คือแผ่นไม้ที่เราเหยียบนั่นแหละครับและช่องว่างของลูกตั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีนั่นแหละครับก็คือช่องโล่งๆทำให้คุณน้อยสามารถมองเห็นโอ่งข้างกำแพงบ้านพักครูได้คุณน้อยก้าวขาขึ้นบันไดไปได้เพียงก้าวเดียวเท่านั้นเสียงสังกะสีที่เคยได้ยินเนี่ยมันก็ดังขึ้นแต่คราวนี้คุณน้อยเห็นที่มาของเสียงแล้วนะครับเสียงนั้นมันก็คือเสียงของฝาโอ่งที่เป็นฝาครอบสังกะสีเสียงมันดังขึ้นมาจากโอ่งใบนั้นและพอสิ้นเสียงของฝาโอ่งที่มันดังฝาโอ่งของตุ่มใบนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆเลื่อนออกอย่างช้าๆเหมือนกับว่ามีคนดันออกมาจากด้านใน และในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นครับคุณน้อยก็เห็นมือคนสีขาวซีดที่มีเล็บยาวเหยียดเลยเอื้อมมือออกมาจากโอ่ง มือที่เห็นเนี่ยเหมือนกำลังจะเอื้อมมาทางคุณน้อย และนอกจากนั้นคุณน้อยเองก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากในโอ่งด้วยนะครับแต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเบามากคุณน้อยได้ยินว่าช่วยด้วยแต่พอเห็นและได้ยินแบบนั้นคุณน้อยก็กลัวมากๆนะครับรีบวิ่งขึ้นห้องแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงแล้วก็สวดมนต์ยาวเลยรวมถึงพยายามเปิดวิทยุให้เสียงดังๆเข้าไว้เพื่อจะกลบเกลื่อนความกลัวของตัวเองจนในคืนนั้นคุณน้อยก็คล้อยหลับไป ในตอนที่คุณน้อยกลับบ้านนอกครับคุณน้อยเองก็เล่าเรื่องที่เจอเนี่ยให้กับปู่ย่าตายายฟังและมันก็แปลกมากครับคือผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านคุณน้อยเนี่ยไม่มีใครกลัวเรื่องที่คุณน้อยเล่าเลยสักนิดหรือเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับและสิ่งที่ครอบครัวแนะนำมาก็คือสิ่งที่คุณน้อยเห็นเนี่ย เขาแค่ขอความช่วยเหลือเฉยๆลองไปทำบุญให้เขาดูอาจจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้และพอคุณน้อยคุยเรื่องนี้กับครอบครัวครับคุณน้อยเองก็เพิ่งมานึกสังเกตได้ครับว่าจุดที่คุณน้อยเจอคือจุดเดียวกันกับที่ครูดาวเพื่อนของตัวเองบอกว่าเจอผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่ฝาโอ่ง คุณน้อยในตอนนั้นครับก็เลยคิดว่าโอ่งใบนั้นเนี่ยน่าจะมีอะไรอยู่ข้างในอย่างแน่นอน ช่วงก่อนที่เด็กนักเรียนจะเปิดเทอมครับก่อนวันที่คุณน้อยจะกลับอำเภอสีคิ้วคุณน้อยเองก็มีการทำบุญและก็อุทิศส่วนกุศลต่างๆนานานะครับคือทำบุญตามฉบับของชาวไทยพุทธคนหนึ่งนั่นแหละและในตอนนั้นครับคุณน้อยเองก็จำได้ว่าตัวเองก็อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้หญิงที่ตัวเองเห็นด้วยในตอนที่กลับมาถึงบ้านพักครูครับในหัวของคุณน้อยเนี่ยก็มีแต่เรื่องของผู้หญิงคนนั้นวนเวียนอยู่ในหัวแบบไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะครับคือคิดถึงแต่เรื่องดวงวิญญาณที่เห็นแล้วก็โอ่งที่เห็นอยากจะรู้อยู่ในใจว่าในนั้นเนี่ยมันมีอะไรกันแน่พอคุณน้อยถึงห้องแล้วก็เอาสัมภาระเก็บเรียบร้อยครับคุณน้อยเองก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองรวบรวมความกล้าแบบนั้นได้ยังไงคุณน้อยเดินลงไปที่โอ่งข้างบ้านพักครูโอ่งใบนั้นนั่นแหละครับที่เคยเห็นนั่นแหละคุณน้อยในตอนนั้นตั้งใจแล้วก็กลั้นใจเปิดฝาโอ่งดูภายหลังตัวเองก็มานั่งคิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยกล้าทำแบบนั้นไปได้ยังไงและสิ่งที่เจอในโอ่งครับมันมีของแปลกๆอยู่ สองสาม อย่างโอ่งใบนั้นมันคือโอ่งเปล่าที่มันไม่มีน้ำและที่ก้นโอ่งเนี่ยมันก็มีคล้ายกับโคลนสีขาวๆอยู่ใต้โอ่งและยิ่งไปกว่านั้นในโอ่งมันมีผ้าขาวบางแล้วก็มีสายสิญจน์อยู่ด้านในด้วย พอคุณน้อยเห็นแบบนั้นแล้วจากประสบการณ์ของตัวเองก็รู้ได้ทันทีว่าผ้าขาวที่มันดำสกปรกอยู่ในโอ่งแล้วก็สายสิญจน์ในโอ่งคนเขาเอาไว้ใช้ห่ออัฐิอย่างแน่นอน และโคลนสีขาวๆในนั้นอาจจะเป็นเศษของอัฐิที่โดนน้ำผสมจนกลายเป็นโคลนก็ได้คุณน้อยในตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับก็เลยปิดฝาโอ่งกลับคืนไว้ที่เดิมแล้วก็ยกมือไหว้อธิษฐานกับโอ่งใบนั้นนั่นแหละครับบอกไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะหาคนมาช่วยดูอย่ามาให้ตัวเองเห็นอีกเลยเพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงคนเดียวและก็ไม่กล้าทำอะไรโดยพละการด้วย ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับคุณน้อยก็ไปตามคุณลุงภารโรงของโรงเรียนมาดูและคุณลุงก็ช่วยยืนยันอีกเสียงนะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นผ้าห่ออัฐิอย่างแน่นอนลุงเขาแนะนำครับว่าเอาไปไว้ที่วัดดีกว่าหรือไม่ก็ฝากวัดเผาไปเลยจุดธูปขออนุญาตเจ้าของอัฐิด้วย ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาครับคุณน้อยก็ไม่ได้ทำเองนะครับคุณน้อยเขาฝากคุณลุงภารโรงจัดการโดยจ่ายค่าจ้างเป็นเครื่องดื่มชูกำลังสองขวด หลังจากนั้นคุณน้อยก็เห็นคุณลุงภารโรงโกยทุกอย่างในโอ่งใส่กระป๋องแล้วก็เอาไปถวายวัดนะครับแถมยังมาล้างโอ่งที่บ้านพักครูให้อีกต่างหาก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับคุณน้อยเองก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือว่าเจออะไรแปลกๆเกี่ยวกับบ้านพักครูหลังนี้อีกเลยส่วนตัวแล้วคุณน้อยคิดว่าตัวเองน่าจะช่วยเหลือดวงวิญญาณของผู้หญิงดวงนั้นตามที่เขาขอมาแล้วนั่นแหละครับและตัวเขาเองเนี่ยก็น่าจะไปสู่สุคติแล้วด้วย แต่ว่าครูดาวเพื่อนของคุณน้อยเนี่ยสิครับไม่กล้ากลับมาที่บ้านพักครูหลังนี้อีกเลย ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ครับคุณผู้ฟังทั้งเฉลยแล้วก็สรุปเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเรื่องหมดแล้วนะครับตามความคิดของผมนะครับในโอ่งใบนั้นเนี่ยน่าจะมีห่ออัฐิจริงๆนั่นแหละครับคุณผู้ฟังแต่ว่าเรื่องราวก่อนหน้าว่าทำไมห่ออัฐินั้นมันไปอยู่ในโอ่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เอาไปลอยอังคารหรือว่าสมัยนั้นเขาไม่นิยมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับมาทิ้งซีซัวครับแล้วก็ทิ้งลงไปในโอ่งนั่นแหละกะว่าไม่มีใครรู้แต่ว่าคนทิ้งเขาก็หารู้ไม่นะครับว่าวิญญาณเจ้าของอัฐินั้นเนี่ย รอการปลดปล่อยอยู่หรือรอการที่ทำให้ถูกต้องทำพิธีที่ถูกต้องนั่นแหละครับต้องบอกว่าก็น่าสงสารไม่น้อยนะครับประจวบเหมาะครับคุณผู้ฟังกับคุณน้อยเนี่ยไปอยู่ที่บ้านพักครูหลังนั้นพอดีซึ่งบ้านพักครูหลังนั้นครับจากที่คุณน้อยเล่าให้ผมฟังไม่มีใครไปอยู่นะครับเพราะมันอยู่ด้านหลังสุดเลยและด้านหลังของโรงเรียนเนี่ยก็ติดกับป่าช้าเก่าอีกต่างหาก ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณน้อยกล้าไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวผมนี่นับถือใจจริงๆครับผมคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นครับเห็นครูน้อยมาอยู่ตรงนั้นหรือว่าคุณน้อยมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะใกล้พื้นที่ของเขานะเขาถึงสามารถทำอะไรให้เห็นได้นิดๆหน่อยๆความจริงแล้วเขาอาจอยากจะบอกตรงๆหรืออยากจะบอกให้ชัดเจนกว่านั้นก็ได้ครับแต่เขาอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้สามารถขอความช่วยเหลือได้เพียงเท่านั้นจริงๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณน้อยตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยไปสู่สุคติหรือยังคุณคิดเห็นยังไงครับหรือเห็นต่างยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานรออ่านความคิดของคุณอยู่และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ